นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันรวมมิตรอาเพศ
คืองั้นเลยเหรอครับ
รวมมิตรอาเพศที่เกิดขึ้นกับพิธีกร
แล้วรวมมิตรถ้วยนี้ใครจะกินล่ะฮะ
ก็สุดท้ายแล้วคนที่กินก็เป็นเราสองคนครับต้องมาทำการแก้อาเพศครั้งนี้นะฮะก็น้องเฟื่อง
ครับโอ้โห ครับผม ฮะ
เพิ่งจะแบบว่าประสบอุบัติเหตุ แต่ว่า
กำลังรีบมา
ตัวเองไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นไร
รถชนแต่รถมีปัญหาอยู่
รถชน แต่ที่เป็นอะไรคือล้อแตก
ล้อแตกไปเลย
ครับ
ส่วนพี่หลามภรรยาขาแพลง
โอ้ ฮะ ขาแพลง
ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลเพราะตอนนี้กำลังเลี้ยงดูลูกสองคนอยู่อีก
ตอนนี้ทางโรงพยาบาลนี้รักษาให้ขาถูกแล้ว
ในฮะ เฮ้ยมันมัน
ครับ
มันมันเป็นความเดือดร้อนของเขานะครับพี่
อ๋อขออภัยครับขออภัยขออภัยครับขออภัยครับ
มันเล่นมุกไม่ได้นะครับ ส่วนในห้างเราก็ติดประชุมอยู่ที่ไกลมาก
โอ้นั่นเนี่ยฮะ
กลับมาไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามยังไงพวกเราพิธีกรแบไต๋พร้อมรับใช้อย่างเฮฮาอย่างแน่นอน
วันนี้เราก็เลยโซโล่กัน แน่นอนครับ
นะวันนี้นะครับมีเรื่องมาฝากกันเป็นเรื่องของพ่อกับลูก
ครับ หน้าม่านเรานี่
นี่วันนี้ ปีเตอร์กวงเหมาะกับการเป็นพ่อมาก
เออผมเป็นพ่ออยู่ฮะอ่าว่ายังไงครับลูกครับ
โอเคครับ จะเป็นลูกให้ดูนะแบบ
ครับ
ก็มีลูกครับเข้ามาบอกกับพ่อพ่อครับผมสงสัยมานานแล้วครับ
ครับ ครับลูก สงสัยอะไรครับลูก
เอ่อทำไมค่าขนมผมน้อยจังเลยครับพ่อ
แหมลูกยุคนี้มันก็ต้องประหยัดกันบ้างนะฮะ
อ๋อ
เราก็ต้องเอ่อเก็บหอมรอมริบแล้วตอนนี้ลูกนี่ยังเด็กอยู่ต้องใช้เงินกันอย่างประหยัดบ้าง
อ๋อ ฮัลโหลพ่อครับอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม ครับ ว่าไงครับลูก
ทำไมคนอื่นเขามีรถไปส่งโรงเรียนทุกคนเลยผมต้องนั่งรถเมล์ครับพ่อ
คือเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเองเนี่ยก็นั่งรถเมล์นะลูกรถไฟฟ้าก็ได้มันก็ถึงที่หมายเหมือนกันนะลูกนะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบรู้จักบริหารจัดการเงินที่เรามีอยู่
อ๋อ โอ้ โอ้เหรอครับอืมพ่อครับ
ครับ ครับ
ทำไมบ้านเราเล็กจังเลยครับ
บ้านเราเล็กนะฮะบ้านคนอื่นเขาใหญ่มากหรือเปล่า
เออ บ้านคนเขาใหญ่จังบ้านเราเล็กจังเลยครับ
แล้วฮะ จริงๆเออบ้านเนี่ยคือพ่อเองก็ไม่ได้มีเงินมากนะลูกพ่อเองก็ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแบบพวกเพื่อนๆลูกนะ
โอ้ อ่า
เออแต่ว่าจริงๆแล้วบ้านของเราเนี่ยเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขนี่ลูก
แม่ดีจังเอ่อพ่อครับอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
เอ่อทำทำยังไงถึงจะรวยครับพ่อ
ทำไงจะรวยใช่ไหมฮะอืมโอเคลูกคือถ้าลูกอยากจะรวยเนี่ยนะ
อ่ะ
ลูกก็ต้องตั้งใจเรียน
โอ้ตั้งใจเรียน
นะฮะขยันหมั่นเพียรแล้วก็เรียนให้สูงสูง
อืม อ่า
อีกหน่อยเราจะได้เก่งๆมีเงินเดือนสูงๆแล้วอีกหน่อยจะได้ซื้อบ้านอย่างใหญ่ๆไงลูก
อ๋อเหรอครับผมผมอีกข้อหนึ่งครับพ่อ
ครับ ครับลูก
ทำไมตอนเด็กพ่อไม่ตั้งใจเรียนฮะ ไอ้ลูกเวน
เออ